สวัสดีครับ อยู่ค่ายบ้านลำพาเทพนิมิตรน้อยอ่ะ
อ่าเทพนิมิตรน้อย
ใช่ครับ
บ้านลำบ้า ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
และซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใช่ครับ
บ้านลำบ้านี่เลย อยู่ชลบุรีนี่เลย
ใช่ครับ
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วมั้งตอนนี้
ครูเล่นบ้านแล้วก็น้องๆพี่ๆครับ
อ่าไหนค่ายชื่อกัน ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยห้าสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สามสิบแปด
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่าอีกแล้ว
ใช่ครับ
ข้าวหลาม เจอมาเท่าไหร่สองครั้ง
ใช่ครับ
เป็นไงสองครั้ง ครั้งแรก
ครั้งแรกแพ้ครับ
ครั้งที่สอง
เสมอครับ
เสมอ วันนี้ไฟต์ที่สามคิดว่าวันนี้เอามาชูเดี่ยวไหม
ใช่ครับ
มาเอาชัยชนะเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าทุกครั้งต่อยกันเวทกี่กิโล
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ดวันนี้ต่อยเวทที่
ที่
สามสิบเจ็ดป่ะ
ใช่ครับ
อ่าเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้างเกินหรือขาด
พอดีครับ
พอดีเลย ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
แปดสิบอะ
สมบูรณ์แข็งแรง
แข็งแรง
สมบูรณ์นะวันนี้พอเอาชนะนะ คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
สามเจ็ด
ไม่หนึ่งโลสองโลเงี้ย คุมกี่กิโล
คุมโลเดียว
อ่าต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเรา
สิบสองอะ
คนจังหวัด
ชลบุรี
เด็กชลบุรีนี่เลยอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชียร์เทพนิมิตรน้อยด้วยนะ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ